ช่างสีเหรียญงานผมนะครับ มามาโพเทคกัน สวัสดีครับไปกับป้อม เอาไปนู่นเลย อ้าวไปเออ นั่นแหละห่อไป รถสีดำแล้วจะกลายเป็นสีขาวซะก่อนนะ ข้างบนมันหลุยโพเทงไหนแต่ว่าล้มมันลงข้างล่างนะครับ เออมัดเลยมัดเป็นจุดๆไปเลย ไปมัดไปเออนี่เอามามัดตรงนี้ก็ได้นี่ นี่นี่ เออเอามัด นั่นแหละ อ่าดึงมา เออมาตรงนั้นด้วยเออถูกต้องถูกต้อง เสื้อหนึ่งหนึ่งเครนเออ มาถามได้ลูกพี่ผม เออมาตรงนั้นแหละ สวยสวยสวย หนูมัดขึ้นข้างบนเลยมาขึ้นข้างบนน่ะ เออ เดี๋ยวได้สีไหมดิดิเห็นไหมครับติดแล้วนี่ ถ้าไม่บอกเขาก็ไม่ทำนะครับ เราก็ต้องมาบอกมา ไอ้นี่เขา เราไม่บอกเขาก็ไม่ทำให้เรา เออ อ่ะ นี่ใส่ขาเนี่ยเออเอา คุมไว้ นี่นะครับเป็นการโปรเทครถของเราโอ้ลิ้นหัวมังม่องแล้ว เอาอิฐอิฐมาทับไว้ก็ได้เออ โน่นโน่นโน่นเอาเอาอิฐอิฐมาทับลงไป นี่ครับ มันหน้างานมันทับซ้อนกันนะครับมันหลีกเลี่ยงกันไม่ได้มันก็ต้อง โปรเทคกันเองนะครับ แบบนี้พอได้อยู่นะ เดี๋ยวตรงนี้เราจะไม่ปิดนะครับ เพราะว่ามันเป็นระบายอากาศเนาะ แต่ฝั่งนู้นเขาก็พ่นแล้วแหละ เออ ขานี้ด้วยก็ได้ เออ สวยสวยสวย เรียบร้อยครับ เดี๋ยว ต่อทะเบียนไม่ได้นะ สีไม่ตรงกับเล่มนะครับ <laughs> ต้องป้องกันหน่อย แต่ลมมันลงข้างล่างอยู่แล้วนะครับ ลมน่าจะไปทางนู้นนะ ลมไปทางนู้นแล้ว ก็เดี๋ยวรอดูเขาพ่นสักพักนะครับ ถ้ามันปลิวเข้าตรงไหนแล้วก็หาที่โปรเทคอีก เขาก็ไม่รู้เรื่องนะครับ คุยกันไม่รู้เรื่อง ก็ เราก็ต้องมาบอกเขานะ รู้สึกว่าลมจะมาทางนี้นะครับ ลมจะตีไปทางนู้น เดี๋ยวรอดูไอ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 สีที่เขาพ่นก่อนนะครับ เห็นไหม เนี่ยเห็นไหม ถ้าเขาไม่นี่ก็ โดนเต็มเต็มนะครับ แต่ข้างในนี่โอ้โหนั่งแทบไม่ได้เลย กลิ่นมันเข้านะครับ เหม็น มันเป็นทินเนอร์เป็นไอ้นี่เนาะ ไหนเห็นไหม ถ้าถ้าเราไม่ไม่ลงมาดูอ่ะ เนี่ย เต็มเต็มครับ ไม่เหลือ เขาพ่นเขาก็ไม่ได้สนใจนะ เขาก็พ่นของเขาไปอ่ะ เขาก็ไม่ได้สนใจมาป้องกันให้เรานะครับ เนี่ยเราต้องมาป้องกันของเราเอง แล้วพ่นอยู่เนี่ยหลายรอบมากเลยเนี่ย เขาก็พ่นของเขาอย่างนั้นเนี่ย ผู้ใดล่ะมาปิกปิกปิกอยู่ดิ อ๋อแต่ลมมันมันไปทางนู้นแล้วแหละครับ มันไปหาสิบล้อนู่นน่ะลมอ่ะ นี่ครับไปครับ เรามาป้องกันไว้ สักหน่อยก็ยังดีดีกว่าไม่ทำอะไรเลย เดี๋ยวรถสีรถเรามันเพี้ยนมามัน สงสารน้องที่เขาล้างให้ที่บริษัทนะ ไปครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ไปกับป้อมครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ